สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะวันนี้ป๋อมแป๋มกับซิมาแลกเงินพี่น้องค่ะเพราะว่ามีมาลัยเซอร์ไพรส์แม่แก้มกับพ่อหลอดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นของป๋อมแป๋มด้วยเฮาก็ต้องใกล้ปิดวงแล้วมามีก็เลยให้ไปจัดการนะคะให้ตามที่มามีระบุมาตอนนั้นคือมีพ่อหลอดกับแม่แก้มใช่ไหมคะแล้วก็น้องเบียร์ได้ไปแล้วยายเบอร์ก็ได้ไปแล้วนะคะ
พ่อการใช้ก็ได้ไปแล้ว
พ่อกรรชัยก็ได้ไปแล้วเหลือสองคนแล้วก็สามคนกับป๋อมแป๋มนะคะ ขอบคุณหม่ามี้มากๆเราไปดูค่ะว่า มันจะได้ประมาณเท่าใดพี่น้อง
เอาพี่น้องสำหรับเสื้อตัวนี้ก็ได้ลายเส้นใหม่อีกแล้ว เอาเดี๋ยวนะไม่หญิงเลย อุ๋งอิง เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อไอคอลเลกชันใหม่ เอ้ยคอลเลกชัน
เดิม
เดิมแต่เป็นตัวสุดท้ายค่ะพี่น้อง
มันมีลิขสิทธิ์ไหมถึงธนาคารเดียวกัน
ตอนนี้ก็เลยมาถึงธนาคารแล้วค่ะพี่น้อง
สิบสองค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะอีกประมาณ
อีกประมาณ
สี่
ไปคิวซี่เท่าไหร่นะ
เอหก
เอศูนย์คนมาหลายค่ะพี่น้องน่าจะเร็วอยู่ค่ะมื้อนี้
บางบางวันมันก็ขึ้นสี่สิบเอ็ด
ขอเชิญหมายเลข บี ศูนย์ สอง ศูนย์ ที่ช่องบริการ เก้า ค่ะ
ไหนมีเงินซื้อที่พี่น้อง
ช่องบริการ เจ็ดค่ะ
ค่ะพี่น้องคะเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ พนักงานแนะนำว่าให้ไปแลกอยู่ที่
เพิ่นบอกว่าให้ไปแลกอยู่ตู้ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเรตข้างนอกจะดีกว่าในธนาคาร ตู้สีเหลือง อันตู้สีเหลืองมาแล้วแบบตู้สีเหลืองมันชื่อชื่อตู้หยังนะ
ตู้อะไรไม่รู้ ตู้สีเหลืองๆต้องโดนโดนโดนลงไป ต้องเดินลงไปข้างล่างค่ะพี่น้อง
ย่างลงไปข้างล่างค่ะพี่น้องไปลุ้นว่านี่ไปลุ้นว่าแลกตู้สิได้เท่าใดเพราะว่าเมื่อกี้เรตธนาคารก็คือสี่สิบจุด
อุ๊ยเสื้อผ้ามีแต่ผู้สวยๆ สี่สิบ จุดศูนย์สาม
สาม ศูนย์สามก็ประมาณสี่สิบบาทล่ะเอาง่ายๆเนาะ
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียนเรียนรู้ไปนำกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน
พุ่นพุ่น ย่างนำหาตู้ค่ะพี่น้องมัน ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปตัดตอนตัดตอนไอ้ อยู่ตู้เลยเนาะค่ะบัดนี้ มันก็สิยาวโพด เอาค่ะพี่น้อง
พี่น้องคะ
เอาค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้มา หน้าตู้แลกเงินแล้วค่ะบัดนี้ เราไปดูเรทราคาเงินกันค่ะ
อันนี้ได้เยอะกว่าประมาณสามสิบสตางค์
ทีที ฮะ
ได้เยอะกว่าประมาณสามสิบสตางค์ ตอนนี้ฟองสวิตอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอาเลย สี่สิบจุด
แลกตังค่ะทุกคน เป็นประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่
อันนี้เป็นค่าเงินเลยพี่น้อง ฟองสวิตอยู่ที่
สี่สิบ
ตัวหนังสือสีเขียวกับพี่น้องค่าเงิน
สี่สิบจุดหกบาท
สี่สิบ สี่สิบจุดหกหกเท่าไหร่นะ
หกหกสิบเจ็ด
หกเจ็ด
เรามาดูว่าส่วนต่าง จะเท่าไหร่นะคะ
อืม ไทยอยู่ไทยพันธุ์นี่เท่าไหร่นะปอมแปม
สี่สิบจุดศูนย์สาม ประมาณสี่สิบจุดสามสตางค์อะ
อืม
เยอะกว่ากันประมาณหกสิบสตางค์ ได้ประมาณนี้
โอ้
โอเค
ไป เอา ซื้อไว้ให้ไหน
เกือบสี่สิบเอ็ดอยู่นะคะ
อืมเกือบสี่สิบเอ็ดถือว่า โอเคอยู่เนาะพี่น้อง อ๋อ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
แล้วเราก็จะไปแลกแบงค์ร้อย สรุปแล้วคือแลกอยู่ข้างนอกได้เหรียญดีกว่านะคะได้อยู่ดีกว่าแลกอยู่ข้างใน แลกอยู่ข้างนอกจะได้สี่สิบจุด สี่สิบจุด หกเจ็ดหกสิบเจ็ดสตางค์แต่ว่าแลกอยู่ข้างในประมาณสี่สิบจุดสามสตางค์พนักงานก็เลยบอกว่าแนะนำให้มาแลกอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้องผู้ใดที่แบบว่าอยากลองมาแลกนะคะอยู่ที่ตู้เหลืองอยู่ ตรงข้ามกับสตาร์บัค มาบิ๊กซีแล้วก็ยาง
แต่บักอยู่นี่เอาเอานี่ค่ะพี่น้อง
เซ็นทรัล มารีน่า
มารีน่าบิ๊กซีกับพี่น้อง
มันจะมีตู้เหลืองอยู่ตรงนี้นะคะ
ฟังตรงข้าม อ่ะหันหน้ามา
ถ่ายไปเบิ่งนะตู้เหลือง
เดี๋ยวนะ
โอเค
ไปกับพี่น้องวันนี้เฮากันไป หาแรก แบงค์ร้อย ไปเสื้อไผ่
ว่าจะไปเซอร์ไพรส์พ่อหลอดแต่เรายังไม่ได้บอกพ่อหลอดนะคะว่าวันนี้ฝากมาเซอร์ไพรส์ ยังไม่ได้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์อะไร แต่ว่าแม่แก้มมาบอกแล้วเพราะว่ามันมีให้แม่แก้มทำอะไรให้นะคะก็เลยวันนี้ก็เลยให้ เป็นค่าทำอะไรของปอมแปมแต่ว่าปอมแปมก็สิมีให้แม่อยู่เป็นเหมือนสินน้ำใจเหมือนว่าแม่ร้องเพลงซอยตอน
พี่น้องช่วงไอ้ป้อมแปมไม่ไอ้ป่วยแม่แก้มได้ร้องเพลงซอยเฮาบัดนี้ ก็สิได้ให้ มาลัยน้ำใจแม่เนาะ เป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง ให้แม่
จ้า
เอา <laughs>
ไปแลกกันนะคะ
ขึ้นไปก็ฝนตก ไปก็ได้เบิ่งน้อยเดียว
มื้อนี้บัตรเก้าสิบเก้าบาทเด้อพ่อ
อันเพิ่นเป็นอัน อ่าเพิ่นเป็นลูกหากัน
ผ่านมื้อนี้บัตรเก้าสิบเก้าเออ
พอการใช้เอาว่าซะนอกกะสิตกน้ำนั่น
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เห็นเห็นไงเห็น ใหญ่บัดนี้หอยแท้คือจ้อย หลายเด้อลูกเด้อ
จอยอยู่บ่พ่อ
มันมีหลายรูปอยู่เด้อพ่อ
เราอ้วนขึ้นอยู่เด้
อืมเห็นอยู่
ถ่าย
ใช้
เห็นอยู่
ถ่ายถ่ายไว้สามรูปจ้ะ
ใช้ใช้ ป้าทั้งป้ากล่องพอคืองามแท้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณ
เดี๋ยวไป มื้อนั้นก็ไปหาหญิงอยู่แต่เขาบ่ฮอดคนหลาย
คนหลาย
เขาบ่ฮอดโตเลย
เมื่อคืนนี่คนกันนึกว่าสิบ่มีก็มาหลายอยู่เดะ
หลายอยู่แต่ว่าเขาบ่ฮอดโตเพิ่นเลยแหม
ฝรั่งก็มาพี่น้อง
คนหลายโพดนั่นล่ะ
จักเพิ่นฟังรู้เรื่องบ่
โอ้ยก็สิฮู้อยู่อาโชคดีเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่า
ค่ะพี่น้องตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยนี่ย่างไปไสนั่นพี่น้องคะ ขนาดป้ายรถเมล์หนูก็ยังว่าตีสี่น่ะ อั่น ว่าแต่ป้ายรถเมล์ปุ๊บ เขาเจ้าจื่อได้แหมหนูเลยว่าเอ้า คือจื่อได้วะเปิดกระจกลงอั่น สนามแสดงหมอลำไปทางอ้าวป๋อมแป๋มดูคลิปเพิ่งจบเลยเพิ่นว่า ก็เลยว่ามาอยู่สาวน้อยคือ
ไปอยู่ไปจอดรถอยู่ปั๊มเพิ่นก็จำป้ายทะเบียนรถได้
เปิดโลกมาก ไปจอดรถอยู่ปั๊มก็ได้อาบน้ำฟรีพี่น้องคะปกติเพิ่นบ่ให้อาบเดะ แต่พอรู้ว่ามาจากสาวน้อยเพิ่นก็เลยว่าอาบเลยล่ะอาบเลย คือเป็นความเมตตาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบ เป็นผลพลอยได้ แต่ไม่ใช่ มันจะมีคำหนึ่งที่ดูดีกว่านี้ แต่ว่ามันก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะแบบพ่ออีแม่เพิ่นให้การต้อนรับดีแรงไปแลกเงินก่อน
ไปสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมามีค่ะ ที่ ช่วย support ป๋อมแป๋มแล้วก็พ่อกรรชัยน้องเบียร์หลายๆคนในวงค่ะพี่น้อง
รวมทั้งพี่อ๋อมแอ๋มด้วยนะ พี่อ๋อมแอ๋มก็ใช่ แล้วก็แม่แก้ม แม่เวอร์ คือ อ๋อมแอ๋มบอกว่าแม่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 เวอร์ก็ลิโตนเลาจั่งซี้หม่ามี้ก็โอนเลย ไปให้ค่าหมอ เพราะเลาเป็นโรคเกาต์
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง